สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกมถังซาน MMO RPG นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเอาซือขานะครับ เนื่องด้วยว่าวันนี้เป็นวันที่ผมจะเลื่อนระดับนะครับ ขึ้นจากที่ระดับ ห้าสิบ เป็นระดับ หกสิบ นะครับ EXP ขาดอีกนิดนึง ดังนั้นเพื่อเป็นสักขีพยานในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปเลื่อนขั้นระดับพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีการของผมก็จะง่ายๆเลยนะ ก็คือการตบ <laughs> ตบมอน <laughs> ตรงนี้ซื้อเพิ่ม แล้วก็กดข้ามอย่างรวดเร็วไปเลย ไม่ต้องสู้นะฮะ มันเสียเวลา นี่ครับ เรียบร้อยวงแหวนวิญญาณหมื่นปี อ่า มันเลื่อนระดับหรือยัง ยังห้าสิบเก้าอยู่นะครับ ยังไม่ถึงยังขาดอีกนิดนึงนะ แต่ว่าได้วงแหวนหมื่นปีมาครับ อ่า เดี๋ยวเราไปใส่วงแหวนหมื่นปีกันก่อนนะ ไปที่วงแหวน เป็นวงแหวนของค้อนเฮ่าเทียนซะด้วย เอ๊ วงแหวนวิญญาณหมื่นปีมาแล้วฮะ แหมก่อนอื่น ขอโชว์วงแหวนหน่อย เอาซื้อคา นายไม่ต้องตามมานะ โชว์วงแหวนคนเดียวแบบเด่นๆก่อนนะ และนี่ก็คือวงแหวนวิญญาณหมื่นปี วงแรกของผมนะฮะ แหมมันสวยซะเหลือเกิน สุดยอดเลย ป่ะ เมื่อเราได้วงแหวนแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเลื่อนระดับกันต่อเมื่อกี้ อ่า ที่ร้านค้าเหมือนเขาจะมี มีขายนะ ไอ ไอหินในนั้นน่ะ เมื่อกี้ลืมกดซื้อเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ ลูกสองลูกนี่แหละ เดี๋ยวนะหาดูก่อน ในเมื่อมันหาซื้อไม่ได้ก็ใช้เพชรไปก่อนแล้วกันนะ อ่า ไม่พอเหรอ อ๋อนี่ไงได้อยู่ โอเค ขอให้เลื่อนระดับเป็นหกสิบด้วยเทิร์นถึงไหมยังไม่ถึงเหรอ อีกรอบนึงเฮ้ยทำไมมันไม่ถึงอ่ะทำไมยังไม่หกสิบโอเค ขาดอีกแค่หนึ่ง EXP เท่านั้น หาเอาแถวนี้แหละ นี่ไงสวัสดีครับ ขอทุบหน่อย ไม่ตายซะด้วย ไม่ตายซะด้วย ไม่ตายเจอค้อนยักษ์เข้าไป มันไม่ใช่หนึ่ง EXP อ่ะ เดี๋ยว มึงเต็มเหรอ บ้า EXP ยังไม่เต็ม เนี่ยยังไปต่อได้อยู่ โอเค <laughs> มันไม่พอว่ะครับ ตรงนั้นมันไม่พอว่ะครับเออ ตรงนี้มันก็น้อยนิดเหลือเกินไม่พอ งั้นเราไป ตบ ตบบอสนะ ไปล่ากระดูกวิญญาณกันนะครับ เพื่อที่จะ นำกระดูกวิญญาณนั้นมาเป็นของเรา แล้วก็เพิ่มระดับ EXP ไปด้วยนะ พื้นที่ไม่ปลอดภัย โอ้โถเอ้ย จะเอาหรือไงล่ะ เดี๋ยวก่อน ลี้ภัยก่อน โอเค ไปครับ ไปล่าการ์ดวิญญาณเพื่อ ไม่ใช่ ไปล่าการ์ดกันเพื่อเลื่อนระดับนะครับ หัวหน้าทีมเป็นเอาซือขา ค่อยมาสลับกันกับ ลูกพี่ใต้นะ เอ้า โอ้โห ลูกพี่ใต้ ทำไมไม่สลับกันล่ะ เออ ป่ะ ไปลุยกันฮะ <coughs> ปล่อยเป็นออโต้เลยนะ โยนค้อนไปก่อนครับ จากนั้นก็กระโดดทุบ แล้วก็ตามด้วยระเบิดวงแหวน จากนั้นก็ค้อนยักษ์ฮะ ค้อนยักษ์แล้วก็บัฟอีกทีนึง ทุบ เออ บัฟบัฟชาร์จ ชาร์จ ค้อนยักษ์อีกที โห จากห้าสิบเก้าเหลือห้าสิบสาม <laughs> โคตรหนักอะ ค้อนยักษ์ ระเบิดวงแหวนคู่ดาวนานนะ แต่ใช้ครั้งเดียวก็เกินพอละ บางครั้งผมไม่ใช้เลยนะ ผมกดปิดไว้ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ มา ทุบเลย ทุบ อ่า จบด้วยค้อนยักษ์ สวยๆไปเลย <laughs> จบด้วยค้อนยักษ์ ทำไมมันไม่หกสิบวะ ทำไมระดับมันไม่เลื่อนวะ มันตันแล้วเหรอ EXP อ่ะ ชิบหายแล้ว EXP ตัน EXP ตันแต่ โอ้โห กูเลื่อนระดับไม่ได้ <laughs> มันขาด EXP แค่แต้มเดียวเองดู แค่หนึ่งแต้มอ่ะ โอ้โหเกมแม่งโคตรใจร้ายกับกูเลย แค่หนึ่งแต้มเองนะหนึ่งแต้มเอง หนึ่งแต้มเองเข้าใจไหม แค่หนึ่งแต้มเองกักไว้ทำไมกักไว้ทำไม โอ้ ความฝันสูญสลาย จากที่จะได้เลื่อนระดับเลยครับ <laughs> ก็ต้องรอตีห้าเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเออ โอ้ยเซ็ง โชว์วงแหวนไปลูกพี่ใต้ถอย อืม